สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบอในส่วนของตัวเลข อย่างว่าเนาะตัวเลขก็คือ มันก็แค่สถิติ ไม่มีสูตรคำนวณตายตัว ดังเปรียบเทียบเหมือนเข็มนาฬิกา จากศูนย์ถึงสิบจากศูนย์ถึงเก้า มันก็หมุนรอบตัวเอง ดังนั้นเรามาดูด้วยว่าคำนวณจากสถิติ ว่าเป็นยังไงกับฮานอยวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสถิติ ก็เด่น เก้า กับ แปด เรามาดูกันว่าจะมีตัวไหน บ้างระหว่างเลข เก้า กับเลข แปด ลองติดตามดู จาก เก้า ก็จะมีอยู่ แปด ชุด ก็จะมี เก้าห้า เก้าสี่ เก้าแปด เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าสอง เก้าหก และก็ เก้าเก้า อ่ะ ต่อมาเรามาดู เลขเด่นชุดต่อไปคือเลข แปด เหมือนเดิมครับ แปด ตัว ก็จะมี แปดสี่ แปดสาม แปดเจ็ด แปดสอง แปดหก แปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดแปด อ่ะ มันอาจจะเยอะชุดไปนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นชุดเน้นให้เฉพาะ สี่ ตัว ก็จะมี เก้าสี่ เก้าหก แปดสอง แปดหนึ่ง อันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ แนวทาง เราลองมาคำนวณดูจากสถิติ ที่มันเกิดขึ้นจากตัวเลข ดังนั้นอย่างอย่างที่ว่านะ มันไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นแค่แนวทาง ขอบคุณครับ